คนที่พัวพันนะคนที่พัวพันอยู่ด้วย
อ่า อืม
นะครับก็ต้องมี3อย่างเหมือนกัน1สามัญสำนึก เรามีอวิชชาในใจอวิชชาคือความไม่รู้แต่วันนี้เรารู้แล้วอ๋อเราศึกษาแล้วนะโอเคเรามาขอขมากรรมขอขมากรรม
อืม
ในเมื่อเราปัญญาโง่เขลาเราไม่สามารถที่จะรู้
อืมอืม
เราขอนะครับเราขอว่า ขอเริ่มต้นใหม่ ขอทำสิ่งใหม่ๆและขอมุ่งหมายอุทิศให้ใหม่ นะ ต้องยอมรับครับเหมือนกันครับเช่นเดียวกัน
อืม
คือมันอยู่ที่การสำนึกบาปมันจะค่อยๆจางไปมันอยู่ที่การสำนึกผิดบาปสำนึกบาปแล้วยอมรับคือสารภาพออกมานี่คือการทำด้วยจิตล้างด้วยจิตจริงๆยอมรับไหมว่าเราผิดถ้ายอมรับได้
อืมอืม อ่ะยอมรับ
คุณโอเคนะ
อืม
คุณยังมีคำว่าดีนะ
อืม
แต่เอ้ยฉันมีเหตุผลฉันอย่างไงฉันก็ไม่ยอมรับฉันรับไม่ได้คำนี้แหละ
อ่า ทำไม่ได้สิ
ว่ากูทำไม่ได้
ก็ยัง
ก็กูไม่ผิดยังไงกูไม่ผิดถ้าเกิดมาอย่างนั้นแล้วเป็นอย่างนี้ก็มึงฆ่าคน
อ่า อืมอ่า
ประมาณนี้นะครับ
ใช่ เนาะ